เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมเองนะครับ Thunder นะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft Map Parkour นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม มาอันนี้ก็เป็นด่านแรกนะครับผมแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมีกี่ด่านนะครับเท่าที่ดูมาก็ น่าจะเยอะอยู่แล้วมั้ง มาเริ่มกันเลยครับ ก็น่าจะ ง่ายอยู่นะ แต่แอนิเมชันในการแบบ parkour เนี่ยถือว่าทำได้มาดีมากเลย ฮึบ อ้าวเฉียดตก เอากด กดวิ่งไม่ติดเมื่อกี้ ผมนะครับเป็นคน parkour ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็เลย ลองอยากมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อุ้ยมันมีระเบิดขึ้นมาด้วย ฮึบ มันจะไปทางนี้มั้ง หรือใช่แหละน่าจะทางนี้นะครับ ฮึบอุ้ยเกือบตก โอ้ ไปทางนี้ได้ไหม โอ้โหแม่ง กลับมาทางเดิมนี่หว่าเมื่อกี้แม่งตก มา ฮึบ โอเคผ่าน เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วอ่ะ วิ่งเร็ว ตรงนี้น่าจะโดดตรงนี้ครับ ฮึบ จะโดดลงไปตรงสลาม ฮึบ งี้ไปไหนต่ออ๋อนี่ ฮึบ เขาจะมีลูกศรบอกอยู่นะว่าให้ไปทางไหนมั่ง ทางนี้ต่อใช่ไหม ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้มีบล็อก แบบเลื่อนอย่างนี้ด้วย อ้าว ถ้ามันตกไปทำไงต่อ ว่านี่มันมีเพิ่มมาฮึบ เฮ้ยโอ้โห ไม่ผ่านเมื่อกี้ ก็ส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบ parkour ไหมครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะ
โอเค
ฮึบ อืมผ่านสักที ฮึบ น่าจะไปทางนี้ ใช่ ชึบ อ้าวโดดไม่ผ่านอีก ชึบ ชึบ โอเคผ่านเรียบร้อย ขึ้นไปตรงนี้ ให้ไปตรงนั้นเหรอ ฮึบ เออ อ้าว อ๋อตรงนี้มันเป็น นี่นี่หว่าลงไปไม่ได้ต้องกระโดดมาตรงนี้แทน อ้าวลืมกระโดดอีกแล้ว อ๋อ จะเป็นหิมะดูดเลย ตรงนี้มีกระโดด ไปทางไหนต่อ น่าจะทางนี้มั้ง เออใช่ แล้วก็ลงมาด้านล่าง ชึบ อ๋อตรงนี้อ้าวกระโดดไม่ติดดี ให้ว่ายน้ำขึ้นไป โอเค ไปทางนี้ต่อใช่ไหม โอเคไม่ อุ้ย อ้าวเมื่อกี้แม่งมีระเบิด โอ้โหแล้วมาเกิดตรงนี้ ไม่ save ให้ด้วยไม่ save ให้ด้วยเกมมันมี ระเบิด ไปตรงนู้นเหรอ อ๋อนี่ไงมาตรงนี้ โอเคไป ตรงนี้อะไรอ่ะ มันก็ไม่มีอะไร ฟึบ กระโดดมา ให้ลงตรงนี้ไปเหรออ้าว ชึบ ไม่ได้ลงไปดินี่ตรงนี้ เออ อ้าว โอ้โห ตรงนี้ก็ตายได้ ชึบ ฮึบ ฮึบ ไปทางนี้เออ แล้วขึ้นไปตรงนี้โอเค ฮึบ อ๋อนี่ไง ผ่านแล้ว อ๋ออะไร อ้าว กระโดดไม่ติดเมื่อกี้ ชึบ เสียงอะไรอ่ะ โอเคผ่านมาเรียบร้อย ตรงนี้ อ๋อ มันมีนี่ที่กระโดดไปเรากระโดดได้ไหม ฮึบ โอเค ครับ เอ้า ตกมาเรียบร้อยเอาไงต่อเนี่ย ให้เราหลบเบอร์ ฮึบ ฮึบ เอ้า ฮึบ ผมแม่งมีมึนด้วย เออมึนอืม เอ่ม ตรงนี้ให้ไปอยู่ตรงนี้ เอาตก เอ้า กระโดดไม่ไป เอ้ากระโดดไม่ติดแล้ว เอาอะไรวะเนี่ย โอเค มาเรียบร้อย มาตรงนี้ กระโดดไปต่อ โอเคมาทางนี้ต่อนะครับ ไปทางไหนนะ ไปทางนี้ ทางนี้ โอ้ โอเคไปทางนี้ เอ๊บอ่าแม่ง ตกอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ โอเคผ่าน เรียบร้อย โหตรงนี้มีขยับด้วย ฮึบฮึบ ชึบโอ้โหเรียบร้อย เอาสุดท้ายเสร็จไม่ผ่านครับ ทางไหนทางนี้เหรอ อ๋อ ยังไงอะ ฮึบสลามบล็อกอีกแล้ว อ่ะกระโดดไม่ไปอีก ฮึบ เออผ่านสักที ลงไปด้านล่างได้ไหม ชึบอ้าวไม่ใช่ ไปทางไหนนี่ อ๋อทางนี้ <laughs> กูโดดไปตรงนู่น อ้าว ไม่ได้ให้ลงตรงนี้อีก ชึบ ชึบ โอเคไปทางนี้ต่อใช่ไหม ชึบ ปุ๊บโอเคกระโดดผ่านมา ไปครับไปเรื่อยๆ โอเค ให้กระโดดไปทางนั้นต่อ โอ้ ทางนี้ เอื้อตกเรียบร้อย ฮึบ ฮึบ ชึบ ฮึบ โอเค เอ้า เมื่อกี้โดนอะไรทำไมถึงตายได้วะ น่าจะโดนนั้นทับลงหัวมามั้ง เออต้องรีบครับต้องรีบ เออสลามบอกอีกแล้ว ชึบ โอเค ตรงนี้เราจะไปตรงนี้ต่อ ชึบ ชึบ ชึบชึบ โอเค เอ้า เอือกระโดดติดอีก ฮึบ โอเคลงมา อ๋อตัวนี้ ลงมาในถ้ำมา มีลาวาด้วย ไปต่อ สลามบล็อก เออขึ้นมา ไปทางนี้ อ๋อ โอ้โหกระโดดไม่ผ่านอีก เรียบร้อย ฮะ โอ้โหมาเกิดใหม่ตรงนี้เลย เกิดไกลเกิน ชึบ ฮึบ อ้าวสลามบล็อกก็ไม่ผ่านอีก มาต่อ เฮ้ย กระโดด วิ่งไปติดนะเมื่อกี้ โอเค ฮึบ โอเค save slime block โอเคเรียบร้อย เอาไปทางนี้ต่อ ชึบชึบ เฮ้ย กระโดดไม่ติดอีก เฮ้ยไม่ได้ทางนี้นี่หว่า อะไรวะเนี่ย ตายยอมตายเดี๋ยว ชึบ อืมโอเคผ่านเรียบร้อย ตรงนี้ ทางนี้ต่อใช่ไหม ฮึบ ชึบ สลัมบอกอีกแล้ว อืม เออเอากระโดดไม่ติด ฮึบ ฮึบ โอเค ไม่มี ที เอ็น ที ด้วย อ้าว ชึบ ขึ้นไปบนนี้ อ๋อใช้สลามบล็อกตรงนี้นี่เอง อ้าว โอ้โหต้องมาเกิดใหม่ตรงนี้เลย ชึบ อืม จะมาตรงนี้ต่อนะ อือหือ มันต้องยังไงนะ ไปทางนี้ ชึบ โอเค กระโดดไป ทางนี้ต่อ อ้าว ไม่ได้ให้มาตรงนี้นี่หว่า อย่าตายนะ อย่าตายนะ ต้องไปเกิดใหม่โคตรไกล ชึบ โอเค ขึ้นมาได้แล้ว ลงมาทางนี้ต่อ ฮึบ โอเค อ้าว ได้ไงต่อเนี่ย ทางไหนนี่ อ๋อ น่าจะทางนี้ แล้วก็กระโดดมา ชึบ แล้วไงต่อ อืม ให้ทำอะไรอ่ะ อ้าว อ้าว นี่คือ จบ แล้วเหรอ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละ
Bitch, I wanna party like Chris Farley.